ห้าเคล็ดลับนะครับวิธีในการใช้น้ำมันมะพร้าวนะครับในสไตล์ของน้องโก้น้องโก้ใช้ทำอะไรบ้างแชร์ให้ฟังในคลิปนี้ครับ ข้อแรกนะครับนั่นคือใช้เป็น makeup remover นะครับหรือว่าเป็น cleansing oil ในการล้างเครื่องสำอางละลายเครื่องสำอางได้อย่างดีมากๆ แล้วก็ที่สำคัญคือ เวลาเราใช้แล้วนะครับไม่ทำให้ผิวของเราเนี่ยแห้งตึงหลังจากล้างอีกด้วยครับสำหรับเคล็ดลับข้อที่สองนะครับน้องโก้ใช้เจ้าตัวนี้นะครับผสมกับเกลือขัดผิวนะครับแล้วก็นำมาขัดผิว มันช่วยในเรื่องของการสครับเซลล์ผิวได้อย่างดีมากๆ แล้วก็ที่สำคัญคือใช้แล้วนะครับผิวไม่แห้งไม่ตึงหลังจากล้างด้วยครับสำหรับเคล็ดลับข้อที่สามนะครับใครที่มีปัญหาในเรื่องของตาตุ่มด้านข้อศอกด้านนะครับแนะนำว่าให้ลองใช้เจ้าตัวนี้ลองทาดูนะครับมันช่วยเคลือบผิวแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวได้อย่างดีมากๆครับและเคล็ดลับข้อที่สี่นะครับใช้ในการหมักผมนะครับทำให้ผมเนี่ยนุ่มลื่นนะครับแล้วก็ดกดำมากขึ้นนะครับน้องโก้ใช้แล้วรู้สึกว่าผมมันมีน้ำหนักมากขึ้นนะครับมันดูสลวยมันดูนุ่มลื่นมากขึ้นเลยทีเดียวครับและข้อสุดท้ายนะครับสำหรับผู้ชายที่มีหนวดนะครับแล้วชอบโกนหนวดมีอาการระคายเคืองมีอาการแดงแนะนำว่าใช้เจ้าตัวนี้เป็น after shave ได้อย่างดีมากๆครับ